ชีวิตคอนเทนต์
แล้วกูจะทำยังไงเนี่ย
ว้าย มาได้ไง เดี๋ยวมันไปแล้ว
ใครมาเปิดนะ แล้วทำไงเนี่ย
เรา เมื่อกี้จะทำกับข้าว
มันใครมาเปิดเนี่ย
ใครจะมาเปิด
กูเปิดอย่างนี้เหี้ยงูเข้า เลยแล้วกูจะทำยังไงเนี่ย แต่ไม่เอาอะไรเขี่ยมาลงดิ
ชีวิตคอนเทนต์ เมื่อกี้คือจะราดน้ำเอาแก้วราดให้มันตกลงมาก่อนจะได้แบบหยิบออกไปได้แต่เมื่อกี้ตามองนี่แล้วก็มองไม่เห็นเลยว่ามันหายไปไหนแล้วกู แล้วคือมันมาจากช่องนั้นน่ะ
นี่เอาขึ้นไปปิดตรงนี้ให้แม่ก่อน นั่นแหละนั่นแหละทำให้มันแบนๆติด เอง
ซีนเมื่อกี้คืออะไรแม่งูแม่อย่างนี้เลย ปิดเลยคือไม่สนใจมาก